Nissan Cefiro a สามสอง นะครับ ปี สองพันหนึ่ง เกียร์ Auto ท้ายแยกนะครับ แม็กขอบ สิบแปด LENSO รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ราคาไม่แพง ภาษีคันนี้ หกเจ็ด นะครับ ใช้ได้ยาวๆ สตาร์ทติดปกติ เครื่องเงียบๆนะครับ ใครที่สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ